Yellen หวังจีนไม่ตอบโต้หากสหรัฐขึ้นกำแพงภาษี OpenAI เปิดตัว ChatGPT 4o สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องคุณรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ 14 พฤษภาคมพบกับผมณัฐวัชระเมธีวรนันท์จากทีมกลยุทธ์การลงทุนบลจ. Eastspring ประเทศไทย ก็อัปเดตข่าวประจำวันกันเช่นเคยครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาจริงๆก็ค่อนข้างจะเป็นคืนที่เงียบๆหน่อยนะครับตลาดหุ้นไม่ได้ขยับอะไรมากมายนะฮะก็จะมีข่าวสืบเนื่องครับจากในช่วงประมาณท้ายสัปดาห์นะสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับหลังจากที่มีข่าวนะฮะ มีแหล่งข่าวเปิดเผยว่าทางตัวของสหรัฐนะครับอาจจะนะฮะมีการขึ้นกำแพงภาษีนะก็เป็นนโยบายของคุณไบเดนนะครับที่จะตั้งกำแพงภาษีสินค้าจีนนะครับที่เขาต้องสงสัยนะว่าอุดหนุนเกินควรนะฮะแล้วก็ทุ่มตลาดทำให้ราคาเนี่ยมันต่ำเกินไปนะทำลายคู่แข่งนะครับก็จะตามแหล่งข่าวเนี่ยประกอบไปด้วย3สินค้าครับหนึ่งก็เป็นแบตเตอรี่รถยนต์นะครับแล้วก็ตัวของโซลาร์เซลล์นะครับผมพวกนี้ก็จะเป็นตัวสินค้าหลักๆนะฮะที่ ตามแหล่งข่าวเนี่ยนะครับบอกว่าจะแบนนะฮะแล้วก็ถ้าจะแบนเนี่ยจะแบนในอีกไม่กี่สัปดาห์นะอาจจะสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้าด้วยซ้ำคือตามแหล่งข่าวนะครับก็มีทางคุณ Yellen นะครับออกมาให้สัมภาษณ์นะเมื่อคืนที่ผ่านมานั่นเองก็เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับก็มาดูตลาดนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมากันนะครับก็ตลาดโดยรวมทั่วโลกยังคงเป็นนิ่งๆหน่อยนะครับสำหรับคืนที่ผ่านมาครับผมก็มี S&P 500 ครับผมที่ลบเล็กน้อยครับ 0.02% นะดาวโจนส์ลบ 0.2% นะ NASDAQ บวก 0.29% ครับก็นิ่งๆครับผมสำหรับตัวของยุโรปนะครับผม Stoxx 600 ครับผมก็บวกขึ้นมาเล็กน้อย 0.02% นะครับ CAC 40 ของฝรั่งเศสครับก็ลดไป 0.12% นะครับแล้วก็ DAX ของเยอรมันครับลดลงไป 0.14% นะครับ ฝั่งเอเชียครับก็นิ่งๆเช่นเดียวกันนะครับนิกเกิ225ครับผมปิดปรับตัวลดลงเล็กน้อยครับลดไป 0.24% นะครับ CI 300 ของจีนลบไป 0.08% นะครับ ฮั่งเส็งนะครับบวกขึ้นมา 0.64% นะครับเซ็นเซกบวก 0.15% เซตบ้านเราบวก 0.04% นะฮะ JCI Indo บวก 0.11% แล้วก็เวียนเวียดนามลบ 0.39% นะครับทองคำเมื่อคืนนี้ครับปิดที่ 2,344 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับเหลือลงไป 1.3% นะครับ WTI ครับปิดที่ 79 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลหรือเพิ่มขึ้นมา 1.09% นะครับส่วนพันธบัตร2ปี10ปีสหรัฐครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะพันธบัตร2ปีก็อยู่ที่ 4.86% ส่วนพันธบัตร10ปีอยู่ที่ 4.49% นะฮะสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจครับเมื่อคืนนี้มีแค่เงินเฟ้อนะครับกับ ตัวการประชุมนะฮะEconomic Forum ของยุโรปนะครับก็ปกติไม่ค่อยมีอะไรครับผมสำหรับตัวของ Economic Forum เดี๋ยวอาจจะดูนิดนึงว่ามีนะฮะ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามันมีข่าวครับว่าตัวของอังกฤษเนี่ยใกล้แล้วจะชิงลดดอกเบี้ยเลยตั้งแต่เดือน มิถุนายนนะฮะก็คือเดือนหน้านี้นะครับแล้วถ้าอังกฤษลดนะครับ EU ที่เหลือนะในประเทศอื่นก็อาจจะนะครับมีโอกาสที่จะเห็น อังกฤษทำแล้วก็ทำตามด้วยลดกันไปนะครับผมก็อาจจะเป็นข่าวดีนะที่ถ้ามีใครในฝั่งของยุโรปกล้าที่จะลดดอกเบี้ยก่อนสหรัฐนะสหรัฐเนี่ยเราคิดว่าคงไปปลายปีเนาะสักครั้งหรือ2ครั้งถ้ายุโรปลดก่อนนะครับมันก็ดีกับเศรษฐกิจมากกว่าดีกับตลาดหุ้นมากกว่านะครับอาจจะมาดูกันนิดนึงครับว่ามีผู้ว่า พวกนี้นะครับหรือว่ากรรมการหรือตัวแทนจากยุโรปและ มีท่านไหนนะครับที่มาแสดงความเห็นแล้วมันไปทางนั้นหรือเปล่าก็อาจจะมาดูอันนี้กันนะครับก็ตามข่าวตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรครับก็ประชุมกันน่าจะกลุ่มกันสัก 2-3 วันนะครับกับอีกตัวเลขของเงินเฟ้อของอินเดียครับก็ออกมาไม่ได้ติดอะไรนะก็อยู่ที่ 4.83% ครับก็ใกล้ๆกับที่คาดที่ 4.8% แล้วก็ยังอยู่ในกรอบครับเงินเฟ้ออินเดียเขากรอบเขาอยู่ที่ 6% ถ้าไม่เกิน 6% เขาก็ไม่ติดนะครับ โอเคครับก็มาดูข่าวดังประจำวันกันนะครับผมก็หลังจากที่ช่วงสุดสัปดาห์มีข่าวแหล่งข่าวที่ว่าไปครับผมก็บูมเบิร์กเขาก็สัมภาษณ์นะครับในส่วนของคุณเจเนต Yellen นะฮะซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังของฝั่งสหรัฐนะครับผมก็สัมภาษณ์ครับว่าคิดยังไงกับสหรัฐกับจีนอะไรพวกนี้นะครับในประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับปรากฏว่าตัวของคุณ Yellen เนี่ยนะครับเขาก็ พูดออกในเชิง สองแง่สองง่ามนิดนึงนะก็คือตัวของคุณ Yellen เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ confirm นะถ้าบอกว่าเดี๋ยวสหรัฐมีแหล่งข่าวหลุดออกมาว่าจะไปขึ้นภาษีแบตเตอรี่นะฮะกับโซลาร์เซลล์จริงไหมคุณเจเนต Yellen ซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะแกรู้อยู่แล้วว่าจริงไม่จริงนะแต่แกปฏิเสธนะไม่บอกว่าเป็นข่าวจริงหรือไม่จริงครับก็บอกว่าไม่รู้ยังไม่รู้เรื่องนี้นะฮะผมก็ มี น่าสงสัยนะน่าสงสัยนะฮะว่าปฏิเสธว่าไม่รู้เรื่องนะแต่นะฮะสิ่งหนึ่งที่แกพูดในบทสัมภาษณ์กับบูมเบิร์กเนี่ยนะคือแกพูดว่าแกหวังนะคือแกไม่รู้ว่าจริงไม่จริงอาจจะขึ้นภาษีเนี่ยแกบอกขอปฏิเสธไว้ก่อนแต่แกหวังว่าถ้าหลังจากนี้สหรัฐขึ้นภาษีหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเกี่ยวกับการปกป้องนะฮะอุตสาหกรรมนะฮะของสหรัฐเองเนี่ยนะฮะก็หวังว่าจีนจะไม่โกรธนะจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าถ้าทำเนี่ยจีนจะโกรธนะแกก็พูดประมาณนี้นะครับก็เลยเป็นที่น่าสงสัยนะว่าพูดแบบนี้เนี่ยสงสัยอาจจะมีมูลนะคืออาจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแหละนะและแกก็พูดกับจีนไปก่อนว่าขออย่าให้โกรธเพราะว่าสิ่งที่สหรัฐทำเนี่ยมันคือการตอบโต้กับบางอุตสาหกรรมนะครับของจีนที่มันใช้นโยบายสนับสนุนมากเกินไปมันทุ่มตลาดทำให้ราคาถูกเกินจริงแล้วมันทำลายการค้านะนี่ก็เป็นสิ่งที่คุณ Yellen แกให้สัมภาษณ์ไว้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเราคิดนะถ้าเราเป็นคนคิดมากหน่อยเราก็ อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะที่มันคงใกล้มาแล้วมันคงมีอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะไม่คุณ Yellen ไม่พูดอย่างนี้หรอกนะฮะผมก็เดี๋ยวต้องมาดูกันครับว่าตามแหล่งข่าวคือไม่สัปดาห์นี้ก็สัปดาห์หน้าจะออกกันนะครับทีนี้3ตัวอุตสาหกรรมที่ตามแหล่งข่าวบอกว่าสหรัฐจะขึ้นกำแพงภาษีซึ่งขึ้นจริงๆเนี่ยก็จะขึ้นเป็นแบบ ตามแหล่งข่าวนะก็คือ 2-4 เท่านะครับมันจะมีอยู่ 3 อันก็คือ 1 ก็คือรถยนต์ไฟฟ้านะครับ2ก็คือแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ไปใช้รถยนต์ไฟฟ้านี่แหละแล้วก็3คือตัวโซลาร์เซลล์นะครับก็มาดูตัวขึ้นภาษีจริงๆเนี่ยนะครับคือ3สินค้านี่เป็นสินค้าที่เติบโตก้าวกระโดดมากนะในฝั่งของประเทศจีนนะครับก็ในช่วงประมาณสัก 3-4 ปีที่ผ่านมามันโตขึ้นมา4เท่านะครับแต่ถามว่ามันเป็นมูลค่าที่เยอะไหมคือสมมุติขึ้นภาษีแล้วนะครับจีนจะเดือดร้อนไหมนะครับคำตอบก็คือไม่ครับเพราะว่าทั้ง3ตัวเนี่ยรวมกันครับคิดเป็นมูลค่าแค่ 4% เท่านั้นของมูลค่าส่งออกของจีนนะฮะจีนยังส่งไปสหรัฐส่งทั่วโลกเยอะแยะมากครับก็พวกนี้ต่อให้โตดีแต่ว่าตัวอุตสาหกรรมมันยังไม่ได้ใหญ่มากก็ตั้งกำแพงภาษีไปต่อให้ขายได้น้อยลงเนี่ยนะครับก็ไม่ได้กระทบนะตัวของการส่งออกโดยรวมของจีนมากนักนะครับนี่ก็จะเป็น สัดส่วนนะครับเมื่อเทียบกับตัวส่งออกรวมของจีนนะครับหรือว่าถ้าคิดเป็น GDP เนี่ยหนักเลยนะครับเพราะว่าถ้าคิดเป็น GDP เนี่ยจีนปัจจุบัน GDP ของจีนนะครับมันมาจากการบริโภคเยอะแล้วนะมันไม่ได้มาจากการส่งออกเยอะเหมือนในอดีตแล้วนะจีนเศรษฐกิจโตมากขึ้นครับก็ประเทศกลายเป็นประเทศของการบริโภคมากขึ้นนะครับก็คือ3อุตสาหกรรมเนี่ยมันไม่ได้มีตัวเลขเป๊ะๆอยู่ในตัวของ GDP ครับแต่ว่ามันก็ประมาณได้ว่าคือในตัวของตัวเลข GDP จีนเนี่ยนะครับมันจะมี รัฐบาลเขาจะประกาศ break down เป็นอุตสาหกรรมใหญ่ๆขึ้นมานะครับมันจะมีอุตสาหกรรมหนึ่งที่3ตัวเนี้ยอยู่นะครับมันจะชื่อว่าอุตสาหกรรมไฮเทค นะฮะอุตสาหกรรมไฮเทคเนี่ยคิดเป็นประมาณแค่ 10% ของ GDP ของจีนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็คือ3ตัวนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่เราไม่รู้นะว่ามันมากน้อยแค่ไหนแต่เป็นส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรมที่เรียกว่าไฮเทค ซึ่งไฮเทคเนี่ยมันแค่ 10% GDP จีนนะครับเพราะนั้นแล้วมันก็ในแง่ของจีนถามว่ากระทบไหมก็มันก็กระทบเป็นรายบริษัทนะฮะก็คือถ้าเราไม่ได้ซื้อหุ้นบริษัทนะที่เขาเป็นพวกนี้โดยตรงแล้วส่งมาสหรัฐโดยตรงเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเดือดร้อนอะไรนะครับแต่ว่าถ้าภาพรวมของตัวของจีนเองเนี่ยนะครับก็ไม่น่าจะกระทบอะไรอยู่แล้วนะครับ ส่วนคนที่กระทบมากกว่าจริงๆน่าจะเป็นสหรัฐครับเพราะว่าถ้าเรามาดูภาพนี้ครับภาพนี้จะเป็นสัดส่วนการนำเข้าทั้ง3สินค้านะฮะระหว่างจีนนะกับประเทศอื่นๆนะครับจะเห็นได้ว่าจริงๆตัวที่เดือดร้อนหนักๆจะเป็นเส้นสีฟ้าครับก็คือตัวของแบตเตอรี่ครับปรากฏว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่เอามาทำรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยสหรัฐเนี่ยนำเข้าจากจีนถึง 70% นะครับก็มหาศาลมากอ่ะคือจะแบรนด์สหรัฐเองหรือว่าแบรนด์จีนนะฮะที่มาขายในสหรัฐก็สั่งเข้ามาปุ๊บมาประกอบในสหรัฐใดๆก็แล้วแต่เนี่ยนำเข้านะครับจากจีนถึง 70% นะครับเพราะนั้นตั้งกำแพงภาษีขึ้นมาเนี่ยคนที่เดือดร้อนจริงๆก็คือสหรัฐเองนี่แหละนะครับตัวของแบตเตอรี่เนี่ยมันจะแพงมากขึ้นนะครับผมก็มันต้องไปดูแหละว่าแบรนด์ไหนนำเข้าจากจีนมากขึ้นนะครับผมอย่างแบรนด์ผู้นำอย่างเทสลาอย่างเงี้ยนะเขาก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเฮ้ยจริงๆเขาใช้ของจีนเยอะเขานำเข้าจากจีนเยอะนะครับถึงแม้ว่าจะใช้เทคโนโลยีเองไปตั้งโรงงาน ในจีนเองนะฮะแล้วก็นำเข้ามาเนี่ยก็ต้องไปดูอีกทีว่าเฮ้ย ตัว กฎหมายปลายทางแล้วเนี่ยนะครับมันนับไหมสมมุติอย่างเทสลาอย่างเงี้ย เขานำเข้าจากจีนแต่ว่ามันเป็นโรงงานเขาเองอ่ะเขาไปตั้งโรงงานบิ๊กเบิ้มในจีนนะฮะแล้วก็ผลิตเองใช้เทคโนโลยีตัวเองแต่ว่าไปตั้งในจีนใช้คนจีนผลิตแล้วนำเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่ใช่แบรนด์จีนไงมันก็ไม่ได้รับการสนับสนุนอะไรมันก็อาจจะได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐในเชิงอ้อมนะไม่ได้อุดหนุนตรงอาจจะอุดหนุนอ้อมเช่นภาครัฐอาจจะไปอุดหนุน ตัว raw material ที่โรงงานเทสลาในจีนเขาซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยมันจะโดนไหมมันจะนับไหม นะฮะก็ต้องไปดู final กันอีกทีนะครับแต่ว่าแน่ๆครับถ้าเป็นบริษัทที่เล็กกว่าเทสลาอย่างเงี้ยหรือว่าบริษัทจีนที่มาตั้งเนี่ยพวกเนี้ยตรงเป๊ะก็คือนำเข้าจากบริษัทจีนอันนี้คือ target สหรัฐแน่นอนที่อยากจะแบนพวกนี้ก็ต้องโดนกันไปนะครับ ส่วนตัวของรถ EV เนี่ยนำกับโซล่ากับแผ่นแผงโซล่าเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับก็ต้องไปดูกันอีกทีครับว่าสหรัฐเนี่ยจริงๆมันจะกระทบไหมจริงๆเพราะนั้นภาพรวม แน่นอนครับสหรัฐเนี่ยยิ่งน้อยเลยฮะถ้าบอกว่าจะมาขึ้นภาษีเนี่ยแล้วก็จะกระทบเงินเฟ้ออะไรไม่โดนอยู่แล้วพวกนี้มันก็จะเป็นรายบริษัทไปนะครับเพราะนั้นแล้วนะครับผมถ้าโดยสรุปในกรณีนี้หากเกิดขึ้นจริงนะนี่ยังเป็นแค่แหล่งข่าวอยู่นะครับมีการตั้งกำแพงภาษีขึ้นมาก็คุณไบเดนก็จะตั้งกำแพงภาษี3สินค้าเนี่ย 2-4 เท่านะครับก็จีนเนี่ยไม่เดือดร้อนอะไรอยู่แล้วนะฮะก็เดือดร้อนเป็นรายบริษัทไปนะครับก็เป็นบริษัทพวกนี้ที่เดือดร้อนภาพรวมเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยนะครับไม่ติดครับคิดว่าไม่ได้มีอะไรแล้วก็นะครับสำหรับตัวของหุ้นจีนที่เราแนะนำเราชอบเป็นในฝั่งของ H share นะครับ H share พวกนี้ก็จะเป็นหุ้นเทคครับแต่ว่าไม่ค่อยมีพวกกลุ่ม EV หรือแบตเตอรี่เท่าไหร่คือมันมีหุ้นใหญ่ๆฮะนี่นักทุนชอบเล่นกันครับแต่ว่ามันยังถือว่าเป็นขนาดเล็กเมื่อเทียบกับตลาดนะครับแล้วก็กองทุนเราไม่ค่อยถือครับกองทุนเราไม่ค่อยถือพวกอุตสาหกรรมที่มันแบบนี้นะกองทุนเราก็จะถือแบบ e-commerce นะครับ gaming fintech อะไรพวกนี้เนี่ยจะเป็นพวกกองทุนอย่างตัว TBCF ของเราที่ลงทุนในฮ่องกงก็จะถืออะไรพวกนี้ครับเพราะนั้นก็ผลกระทบต่อทั้งเศรษฐกิจไม่ได้เยอะมากนะครับผลกระทบต่อกองทุนที่เราถืออยู่ก็ไม่ แทบจะไม่มีผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นคำแนะนำหุ้นจีนเรายังคิดว่าประเด็นนี้ไม่กระทบนะครับยังสามารถลงทุนต่อได้โดยที่เราเชียร์ไปในฝั่งของ H share นะอย่าง TMB COF อะไรพวกนี้ก็เป็นตัวที่เราแนะนำ ลงทุนระยะสั้นในช่วงนี้นะครับส่วนในฝั่งของสหรัฐอย่างที่ว่าครับว่ามันไม่กระทบอะไรอยู่แล้วฮะมันก็เป็นพอชั่นที่เล็กมากๆเมื่อเทียบกับ GDP เทียบกับหุ้นอะไรพวกนี้นะกองทุนเราไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วฮะก็ถ้าจะมีก็คือตัวของ Tesla ครับที่มีกองทุนอย่างตระกูล ARK ของเราลงทุนอยู่นะครับซึ่งมันต้องไปดู final อีกทีครับว่ามันโดนจริงไหมนะฮะมันนับไหมที่ Tesla เนี่ยแกไปตั้งโรงงานที่จีนแล้วนำเข้ามาเนี่ยมันนับไหมนะฮะมันโดนกฎหมายใหม่ไหมนะฮะแล้วต้นทุนเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนครับก็จะไปกระทบอย่างพวกกองของกลุ่ม ARK ครับอย่าง TMBG Inno อะไรพวกนี้นะครับที่ลงทุนในกลุ่ม ARK อยู่นะฮะอันเนี้ยก็ต้องติดตามต่อไปซึ่งพวกนี้เราพวกกลุ่มตระกูลนวัตกรรมเรามีมองเป็น neutral อยู่แล้วครับเรามองกลางๆอยู่แล้วแล้วก็ Tesla จริงๆมันติดลบไปอยู่แล้วเพราะว่างบไม่ดี นะฮะเพราะนั้นมีเรื่องนี้ต่อก็อาจจะลบต่อไม่เยอะครับเพราะว่ามันก็งบไม่ดีอยู่แล้วมันปรับตัวลงไปแล้วนะครับพวกกลุ่มนวัตกรรมเราเป็น neutral ครับสหรัฐเนี่ยเราเชียร์เป็นช่วงนี้เราเชียร์เป็นกองทุนหุ้นใหญ่นะครับหุ้นใหญ่แล้วก็เน้นเป็นพวก blend นะ blend คือมีหลายๆ sector นะมีทั้ง growth นะฮะมีทั้ง tech ด้วย growth ด้วย value ด้วยนะครับจากเศรษฐกิจที่ดีก็มี value ไว้นะพวกความต้องการ AI มาดีนะฮะก็มี growth ไว้นะครับก็เป็นกองทุนที่ blend กันนะครับอย่างพวกTMB US Blue Chip นะครับก็เป็นกองทุนหุ้นสหรัฐที่ blend นะทั้ง growth ทั้ง tech พวกนี้แล้วก็เป็นหุ้นตามชื่อครับ Blue Chip Blue Chip คือหุ้นขนาดใหญ่อ่ะพวกนี้ก็จะเป็นตัวที่เราแนะนำช่วงนี้อยู่แล้วก็พวกตัวที่เราแนะนำเนี่ยไม่น่าจะได้รับผลกระทบใดๆนะครับนี่จะเป็นตัวข่าวแรกครับ เรื่องของการขึ้นภาษีของคุณไบเดนนะครับจริงๆเรามองว่าอาจจะเป็นเกมการเมืองด้วยซ้ำนะสุดท้ายแล้วมีโอกาสเหมือนกันที่สุดท้ายคุณไบเดนขึ้นภาษีนิดเดียวขึ้นมาแบบ 1.5 เท่าอะไรเนี่ยพอเป็นกิมมิคนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ใกล้เลือกตั้งแล้วครับผมแล้วมันก็เป็นกิมมิคการหาเสียงแล้วฮะชวนทะเลาะกับจีนนะฮะเป็นสิ่งที่ประชาชนสหรัฐเขาชอบนะฮะก็อาจจะเป็นแค่นโยบายหาเสียงก็ได้นะเดี๋ยวต้องไปตามอีกทีว่าสุดท้ายแล้วจริงจังแค่ไหนนะสำหรับตัวของนโยบายนี้ของคุณไบเดนนะครับ อีกสักข่าวหนึ่งแล้วกันนะครับที่เป็นข่าวดังเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ตัวของ OpenAI เปิดตัว ChatGPT 4o นะครับผมก็เปิดตัวมาใหม่ฮะจากหลังจากที่ ChatGPT 4.0 ใช่ไหมฮะมันก็ค่อนข้างจะดังแล้วก็จุดกระแส AI ในช่วงปีที่ผ่านมาก็ตัวของ OpenAI นะครับซึ่งมีสปอนเซอร์หลักเป็น Microsoft เนี่ยนะครับก็เปิดตัวเวอร์ชันอัปเดตครับเป็น ChatGPT 4o นะครับโดยที่ O เนี่ยนะฮะเขาบอกว่า O เนี่ยย่อมาจาก Omni Channel Omni Channel ก็คือหลายๆ Channel นะฮะรวมๆกันนะครับคือเขาจะสื่อว่า ChatGPT 4o ตัวใหม่เนี่ยจะทำงานกว้างมากขึ้นไม่ใช่แค่เป็น Text ละคือถ้าเป็น 4.0 เนี่ยพิมพ์ Text เข้าไปพิมพ์ Text ต่อมานะครับแต่ว่าถ้าเป็น 4o เนี่ยจะรองรับแบบว่าส่งภาพเข้าไป พูดเข้าไปส่งเสียงเข้าไปแล้วสามารถตอบกลับมาได้แบบ หลากหลายมากขึ้นตอบภาพก็ได้ตอบเป็นเสียงก็ได้ทำอะไรให้มันแบบมันมี channel นะครับในการพูดคุยมากขึ้นนะเพราะนั้นก็นึกภาพก็อาจจะไปลิงก์กับ TikTok ก็ได้แล้วเล่นเล่น TikTok อยู่มี AI ขึ้นมาคุยกับมันมันตอบกลับมาได้ก็น่าจะเป็นภาพประมาณนี้นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นอันนึงที่บอกเราได้ว่ากระแส AI ยังไม่หายนะ OpenAI เปิดตัวฟีเจอร์ใหม่นะครับแปลว่ากระแสดีมากมาเรื่อยๆครับผมก็จะเป็นประโยชน์กับพวกกลุ่ม tech นี่แหละนะครับผมก็ยิ่ง AI มาดีเท่าไหร่ครับตัว tech สหรัฐนะครับผมซึ่ง tech สหรัฐส่วนใหญ่เขาจะเป็น เจ้าของนะครับพวกแบบเจ้าของคลาวด์ก็ดีใช้จะ AI จะมาดีก็ต้องใช้คลาวด์ใช่ไหมครับก็หุ้น tech สหรัฐก็เป็นเจ้าคลาวด์นะครับหรือเป็นเจ้าของ AI เองนะครับผมอย่าง Microsoft ที่ทำ OpenAI เนี่ยก็เป็นเจ้าของเองหรือนะครับเป็นคนทำชิป Nvidia Intel นะครับที่ทำชิปเอาไปรัน AI นะครับเพราะนั้น ยิ่ง AI ดีเท่าไหร่เนี่ยนะครับสหรัฐเป็นเจ้าเดียวเลยครองตลาดเทคโนโลยีที่มาใช้ประโยชน์ด้าน AI ครับเพราะนั้นก็อันนี้น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นข่าวดีสำหรับพวกหุ้น AI พวกหุ้นเทคโนโลยีครับที่ยังมี sentiment ยังมี demand ที่ทำให้ไปต่อนะครับก็พวกหุ้นเทคโนโลยีที่มันเกี่ยวกับ AI เรายังแนะนำอยู่เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่เราจะแนะนำว่าไปลงทุนในตัวที่มันมีความ blend มากขึ้นนะครับอย่างเช่นTMB US Blue Chip พวกนี้ก็สามารถลงได้หรือว่า TMB GQG นะครับที่มีทั้ง Tech นะ Microsoft อะไรก็ลงทุนนะครับแล้วก็มี value อะไรที่มันเป็นพวก blend เนี่ยนะครับก็อย่างแนะนำพวกนี้ลงทุนได้ทั้งหมดนะครับส่วนใครที่มี Tech pure ๆอย่าง ESUS Tech นะครับพวกนี้ก็สามารถโฮต่อได้นะก็ demand ยังมาเรื่อยๆครับผมแต่ถ้าเติมเราจะแนะนำว่าเติม blend นะครับแต่ถ้ามีอยู่แล้วก็มีพวก Tech pure อยู่แล้วก็แนะนำว่าถือครองได้นะครับนี่ก็จะเป็นคำแนะนำของเราสำหรับตัวหุ้น tech ในช่วงนี้นะครับก็น่าจะครบถ้วนครับวันนี้น่าจะมี2ข่าวหลักๆครับตลาดเนี่ยค่อนข้างจะเงียบหน่อยนะครับก็สำหรับวันนี้ครบถ้วนครับผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ